I really and truly am in love. This time not at all.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะกลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ คลิปวันนี้นะคะพีชจะมาแต่งหน้าตามนางเอกสุดฮอตที่ดังมากๆตอนนี้เลยก็คือยูนาบีนั่นเองนะคะ หรือว่าแสดงโดยฮันโซฮี คือเราเนี่ยก็ชอบเขาอยู่แล้วเนาะจากเรื่องก่อนที่เขาแสดงแล้วลุคนี้วันนี้คือแบบดูดีมาก ชอบมากมันมีความแบบเยอะ เป็นจริงๆเป็นนางเอกเกาหลีที่แต่งหน้าเยอะพอสมควรนะทุกคน ถ้าดูจากแบบว่าสีสันอะไรต่างๆ ก็คือน่ารักมากเลย แล้วลุคนี้นะคะก็เหมาะกับแบบช่วงนี้ที่หลายคนอาจจะ work from home เรียนออนไลน์สอนออนไลน์ทำงานออนไลน์ประชุมออนไลน์ หรืออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากจะลุกมาแต่งหน้านะคะ ลองมาแต่งหน้าตามนางเอกในเรื่องนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูเลยว่าพีชจะแต่งหน้าลุคนี้ยังไงนะคะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ กันแดดอะไรต่างๆ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาลงตัวนี้ค่ะ เป็น Makeup Base นะคะ วันนี้พีชใช้ Covermark Connecting Base ค่ะ อันนี้แนะนำเลยนะ ถ้าใครที่แบบเป็นคนผิวผสมผิวมันแล้วแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ รู้สึกว่าแบบลงอะไรไปทุกอย่างมันกองมันไม่ฟิตไปกับผิวนะคะ ใช้ Makeup Base ตัวนี้ก่อนเลย เขาจะเหมือนเป็นตัวแบบช่วยเชื่อมให้การแต่งหน้าเราอะมันติดผิวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เนื้อจะเป็นสีแบบขาวๆอมชมพูนิดๆนะคะ แล้วก็ลงเลย เขาจะเหมือนช่วยแบบปรับสีผิวให้มันไบรท์ขึ้นด้วยนะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอาจจะหน้าหมองๆ ช่วงแบบหน้าแก้มหน้าผากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลงได้เลย พี่ลงให้ดูครึ่งหนึ่งก่อน ให้ดูเวลาเราลงตัวเบสนะคะ ทุกคนจะช่วยปรับสีผิวให้มันดูไบรท์ขึ้นนิดนึง แล้วก็ช่วยให้หน้าดูแบบละเอียดเบลอๆนะคะ ผิวดูแบบดูพร้อมแต่งหน้ามากขึ้น อันนี้คุณหน้าแบบดูเหนื่อยมาก ลงปุ๊บดีขึ้นเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นแทนรองพื้นนะคะ การลงเบสก็จะทำให้เราแบบแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็ตัวแป้งมันจะติดผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูเป็นงานผิวเพิ่มขึ้นอีกด้วยแหละ ลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นเบสตัวที่พีชชอบมากอีกตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าใครที่แบบกำลังหาเบสดีๆ ลงเป็นการ prep ผิวนะคะ จัด Covermark Connecting Base ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงคอนซีลเลอร์กันต่อนะคะ เพราะยูนาบีนอนน้อยมากเลยช่วงนี้ <laughs> คอนซีลเลอร์นะคะ จะใช้เป็นของ Koh Gen Do นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น Corrector Palette จะใช้สีส้มประมาณนี้นะคะ ลงใต้ตา เหมือนเป็นแก้สีอะให้มันดูธรรมชาติธรรมชาติ ไม่โปะแล้วก็ไม่หนาเกินนะคะ แป้งผสมรองพื้นนะคะ วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้เลยทุกคน Covermark Silky Fit นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบแนว 2 in 1 เพราะเราจะได้งานผิวที่ดูละเอียดที่ดูสวยเนียนนะคะ เบลอรูขุมขนได้ดีแล้วก็เป็นงานผิวอยู่นะคะ อนุภาคของแป้งตัวนี้นะคะ เขาเนียนละเอียดจริงๆ แล้วก็แบบให้ความรู้สึกบางเบาลงไปบนผิวก็คือไม่ได้รู้สึกโบกเลยนะคะ ที่สำคัญคือแนบสนิทไปกับผิว ดูเนียนสุดๆไปเลยค่ะทุกคน ผิวสวยมาก นี่คือกล้องสดแบบไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลยอะผิวแบบดูเนียนละเอียดเบลอรูขุมขนแล้วจับไปบนหน้า feel good มากค่ะทุกคน พี่จะ tap เพิ่มนิดนึงนะคะ ช่วงไหนที่ต้องการการปกปิด แล้วเราก็จะได้ ความงานผิวที่ดูไม่โบกแต่หน้า smooth รูขนหายไปปิ้วๆรุ่นนี้นะคะ พีใช้สี SN20 ค่ะ แต่ว่าให้ดู packaging ด้วยว่าตลับเขาว่าสวยมาก แล้วก็ปกติเวลาที่เราจะพกแป้งไปข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบบางทีเราอยู่ในกระเป๋าอะเนาะ มันแบบมีการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยกับของในกระเป๋าได้นะคะ มันจะกระเทาะออกมาบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยเขาเหมือนเป็นแบบตลับล็อก2ชั้นอะมีความแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็พกพาสะดวก แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบน้องจะโดนกระแทกแล้วแบบแตกเป็นผุยๆนะคะ นี่เราลงให้ดูด้านนี้ เบลอไปเลย ราคาตลับพร้อม refill นะคะ อยู่ที่ 2,200 บาทค่ะสำหรับแป้ง Covermark รุ่นนี้นะคะ Silky Fit ผิวแบบสวยมากจริง ลุควันนี้นะคะ งาน makeup ต่างๆจะเป็นแบบนี้เลย โอ้โห มันน่าว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมีความโทนส้มๆ ขนตาเด้งๆ ปากสีสดใส คือน้องไม่ได้แต่งหน้าอ่อนตามฉบับนางเอกเกาหลีเลยนะคะ นี่คือแต่งหน้าแบบแต่งหน้า แต่งหน้าหรือว่าแต่งหน้า เราก็จะมาเริ่มที่คิ้วกันเลยนะคะ คิ้วก็มีความ soft ๆนัวๆ เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Peripera รุ่นนี้นะคะ สีอ่อนดี ชุบ คิ้วเราจะเน้นแบบมีความตรงตรงนิดนึง แต่คิ้วฮันโซฮีก็คือแบบว่าไม่ได้อ่อนมากนะคะ คิ้วแบบมีคิ้วค่ะ คิ้วแบบเป็นคนมีคิ้วตรงๆ แล้วก็ soft ๆเพราะว่าหัวคิ้วเรามี ขนคิ้วอยู่แล้ว เราก็จะปัดๆแค่นี้เอง ปัดมาสคาร่าคิ้วจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ Melinda color my brows นะคะ สี Natural Brow เบอร์ 3 ค่ะ Eyeshadow Palette นะคะ วันนี้จะใช้ตัวนี้เลย Colour Gram นะคะ Romantic Cute เบอร์ 2 นะคะทุกคน สวยมาก เราจะใช้สีประมาณตรงนี้นะคะ ให้ลุคเป็นนางเอกดี ลงสีเดียวกันนะคะ ในขอบตาล่างด้วยเลยจ้า อย่างนี้เลย พีชจะเพิ่มสีเข้มอันนี้นะคะ ก็คือไม่ได้เข้มมากกว่ามากหรอก เมื่อกี้ผสมกันใช่ไหมอันนี้เราจะเน้นแต่สีเข้ม แล้วก็ลงช่วงหัวตานิดนึงนะคะ แบบนี้ น้องจะเหมือนมี dolly eye นะคะ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลแบบเทาๆอ่อนๆตรงนี้ เขียนอายไลเนอร์กันก่อนนะคะ วันนี้พี่จะใช้เป็น MAC ตัวนี้ค่ะ gel liner ชุบ พี่จะเขียนเหมือนเติมเส้นขนตานะคะ นิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้มีหางออกมาเยอะด้วย แต่จะเพิ่มตรงช่วงหัวตาเล็กน้อยนะคะ ให้หัวตาเขาดูชัดขึ้นค่ะ เติม wing ได้แล้วค่ะทุกคน มี wing นิดนึงช่วงกลางตานะคะ จะใช้เป็นตัว Melinda Soft Glam สี Champagne Pop อันนี้เลย พีชจะลงช่วงขอบตาล่างนะคะ เปลือกตานิดนึง ปัดมาสคาร่านะคะ อันนี้ปัดให้เด้งได้ ไม่ต้องปัดธรรมชาติมาก วันนี้จะใช้ของ Clio ตัวนี้เลยค่ะทุกคน เน้นขนตางอนเด้ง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 งอนงอนนะคะ เสร็จเรียบร้อยตาแป๋วมากเลยนะคะ มีความเกาหลีมันก็จะแบบสี pop แบบเบลอๆออกมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ contour นี้เลยจากใน palette แล้วก็ สร้างดั้งนิดนึงนะคะ Blush on นะคะทุกคนพีชจะใช้เป็นของ Moshi Moshi นะคะ สี Apricot ตัวนี้คือ Powder Blush สีจะส้มแบบส้มนมๆนะคะนางเอกก็จะปัดแบบส้มประมาณนี้แหละ นมๆ น่ารักน่ารัก แต่ว่าชัดนิดนึง แต่โดนจิ้มแก้ม เป็นอะไร มันต้องเป็นอะไรก่อน ลิปวันนี้นะคะจะใช้ 2 สีนี้ผสมกันค่ะ เป็น lip pencil ของ Kiko Milano ก่อนเลยเบอร์ 402 แล้วก็ตัว NARS นะคะ สี Joy Ride ก็ลงสีนูดลงไปก่อน เพื่อจะแบบให้ปากดูแบบน่ารักเล็กๆ วันนี้จะไม่เขียนเกินขอบปาก แล้วก็ใช้สีแบบโทน coral นะคะ ส้มๆ พีชพีช เดี๋ยวเราจะเก็บกรอบหน้ากันนะคะทุกคนด้วย Happy Sunday Chocolate Bar ค่ะ นางเอกอะเนาะ เล็กติ๊ก
I get defensive and insecure. My own worst critic. Behind a closing door, I'm fragile.
안녕하세요 ยูนาบีมิดา เปลี่ยนคนขึ้นมาทันทีนะคะ หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วก็แบบพูดไทยไม่ชัดเลยทีเดียว นี่วันนี้ก็มาแต่งหน้าลุคนี้ให้ชมกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มันเป็นลุคที่แต่งง่ายมากๆ key จริงๆก็คืองานผิวที่แบบดูละเอียดดู smooth นะคะ ลงไม่เยอะดูไม่หนา แล้วก็แก้มที่แบบป๊อปๆน่ารักดูมีความธรรมชาติบวกกับปากที่สดใส เอาอยู่ เอาอยู่ทุกคนแน่นอนนะคะยังไงก็ลองไปแต่งตามกันได้เลย ส่วนเครื่องสำอางที่ใช้วันนี้นะคะ พีชจะ list ไว้ใน description box ด้านล่างนะคะสำหรับลุคนี้กี่คะแนนดีคะทุกคน ตัดผมให้ด้วยนะเนี่ย ทุ่มทุนมาก ใช้คำว่าแหว่ง ลุคนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าเพิ่งเข้ามาอย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ